มื้อนี้ไม่ธรรมดาสเต็กแซลมอนซอสผักโขม ฟินแบบร้านหรูแต่ทำเองได้ง่ายที่บ้านค่ะ อย่างแรกย่างปลาก่อนนะคะ แม่ย่างด้วยเนยค่ะ และโรยด้วยเกลือกับพริกไทยเล็กน้อย ย่างให้สุกกำลังดีนะคะ ไม่แห้งจนเกินไป เนื้อปลาจะได้มีความฉ่ำๆอยู่ เสร็จแล้วก็มาทำซอสค่ะ โดยการนำเนยกับกระเทียมมาผัดให้เข้ากัน ใส่แป้งข้าวโพดลงไปผัด ผักโขมลวก แล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไปค่ะ รอให้เดือด ปรุงรสด้วยพริกไทยเล็กน้อย พอเสร็จแล้วก็นำตักใส่จาน นำชิ้นปลาวางลงไปค่ะ แล้วราดด้วยซอสผักโขมอีกทีหนึ่ง เสิร์ฟคู่กับเฟรนช์ฟราย และก็นมอีกแก้ว เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดี อร่อยครบ เมนูนี้ต้องลองแล้วล่ะค่ะ